ช่องรักการต่อสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่นวันที่8ธันวาคม2568แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด8กับ5ฟัน8เจาะ89 86และ56ชุดจับวิน95 86ตัวกัน95 และ51ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่น้ำปั่นวาลมีเทวดาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูก้วยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ